นั่นก็สปก เบิ้งยังอยู่ไป เอาอันโฉนดอยู่
เอาโฉนดไม่มีเหรอ
มีฟังพี่ ฟังบ้านไม่ถาวรอ่ะ
หาให้หน่อยโฉนด ติดไอ้
โอ้ยรายล้านคุณ
ติดถนนใหญ่ถนนดำอ่ะสี่เลนอ่ะ
โฉนดราคา5,000เออ
แต่งัวขายตัวละแสน
ตัวละแสน
โอ้กูเงืด
เดี๋ยวมีค่าในหน้าให้
เออ
โอ้ยไม่มีหรอก
กูสิเหลืออีหยัง้
โอ ตายแล้วมีแต่เขาเห็นลูกลังอยู่เลยพอลูกลังเอางัวไปเลี้ยงว่ะกินหินกินทรายกันเลยดู
ค่าในหน้า
เย่เย่
ไม่จะเอาเท่าไหร่ค่าในหน้าหา
โอ้ยมาหาไม่ได้ดอกว่าเอ้ยไรละ5,000มันมีหรอก หลายงัวตัวละแสนมันซื้อที่ไรละ5,000บอก
เออ โอ้
โพด
คนธรรมดาคิดมาได้เลยจังซี่
โอ้คิดบ่ได้เลย กูพาไปเรียกอยู่บ่อลูกลังอ่ะอันมันกินหินโอ้ย
ก็เห็นบอกว่ามี10ให้เนาะก็จะเอาเนาะ
เอา300,000เอาไปอย่างไรไปเอาที่ไหน
โฉนดปะ
สปก
สปกมาเอาเองมันจะเอาโฉนด
เป็นอย่างคือที่บ่เอา เพราะ
มันขายต่อบ่ได้ดีกับไรมันบ่ดี
ว้ายลองมึงเนี่ยมึงไปปรับดีๆมึงไม่อยากสิขายไม่ได้
เออ
เออเอาดีว่า
เอาก็อยากให้มันเป็นชื่อของเลยเนาะก็โอนเลย
อ่ะมันก็โอนได้ดิล่ะ
มันเป็นชื่อของมันโอนบ่ได้สปก
เป็นอย่างที่โอนบ่ได้
มันโอนบ่ได้
แล้วสปกโอนได้บ่
บ้านใดอีก
บ้านใดโอนได้
โอนติด โอนมาเป็นซื้อเฮาก็ตามแม่งแล้วปักแดนไว้ผู้ใดกล้าอยู่อ่ะ เออ ว่าแต่มันมีไว้เถอะน่ะ
เออหาให้แน่อย่างนี้ค่าได้หน้าให้เอาให้ละ5,000ก็ได้
โหเขากินเขากัน
สปก
เออ
ให้ละให้
5,000มึงไปมุดดินแกนหาเอารถ มันแต่มึงไปจี้งัวมุดน้ำหาเอารถไปอะไรนะ5,000มาบอกกูนะอี กูจะรถเขาไปแน่นรอบสองอีกเดี๋ยวมือเนี่ยกูไปซื้อเลยอะไรนะ5,000ตายไปหามันมีแต่60,000
บอกไปดิ
50,000นั่น
เออห่วยที่ไปฮอดพุ่นเลยราคาสมัยนี้
เว้ยมึงก็อย่าว่าจะแพงแต่อยู่ชัยภูมิเนาะ อยู่ทั้งพี่เขา กูละเงือกนี่ว่ะ โอ้ยแล้วบางที่ของน้ำก็ท่วมพี่บ่ท่วมนะครับ
เอ อใช่ยภูมิ
บ้านเขา บ้านเข้าน้ำท่วมอันนี้บ่ท่วม
แมน อืม อืม สระแก้วว่าท่วม
บ่ท่วมท่วมก็มีแต่
บ่ท่วม
ไอ้เฮาก็บ่ฮู้เนาะไอ้เฮามันคนสระแก้วก็ถาม
แถว
เออ
คนสระแก้วว่ามันมีบ่
มีอย่างที่โฉนด
ใช่
โอ้ไปหาเอารถนี่อยู่น้ำซับนี่มีแต่บ่อลูกลังไว้แล้ว
ที่โฉนดให้ละ
ให้ละล้านสปก
บ่ให้ละ
10 ไร่ 300,000
ให้ละ5 ล้านบ่มีบ่
บ่มี
เอ้ยบ่แม่นให้ละ5,000บ่มีบ่
บ่มีดอกไปหาเอารถขี้งัวมุดน้ำหาเอารถ ก็กูบอกว่าไปเอา ให้ไปเอา
เออหา โฉนดอะ
บ่สปก
บอกเราจะเอาโฉนดหาโฉนดให้หน่อย
โอ้ไปหาใส่เนาะ
หืม
บ่มีแต่เจ้าของอยู่นั่น50
จะติดต่อที่ใด
ไร่ก็ยังสปกทั้งหมด
อืม
อืม
เออแต่ซื้อเพิ่มก็ยังสปกอยู่
อืม
มันจะเป็นด้วยว่าต้องโฉนด
โฉนดตัวมันจะได้สลักข้างหลังเป็นชื่อของ
โอ้ยมันจำเป็นว่าจะมีหลายๆมันต้องเป็นสลักนะอีนี่
เออ
สลักเพื่อ
ขายตรงขายต่อมันจะได้มีกำไรนะ
เอาเผื่อ เผื่อเขามายึดเฮาเฮ็ดจังได
อุ้ยไผยึดดอก
เอา
เวียนมีผู้ใดยึดแต่เดียวเฮ็ดไว้อยู่ซื้อไว้อยู่นั่นบ่มีแต่เงินสิซื้อเขาบ่ซื้อซะ
นะ
ไอ้ที่มายึดที่พ่อกับกายมันมีเป็นที่พันไร่เนาะ50 60ไร่นึงเศร้าเขาอีกก็บ้องกันบ่มีใครมายึดดอกใครสิมายึด มีแต่มันสิบ่พอขายแหละ
อืม
มันมี20ไร่ตอนนี้กูขาย
นั่นแหละมีบ่ที่ถามน่ะมีบ่หาอย่าได้บ่
โฉนด
เออ
บ่มีดอก
โฉนด5,000
โฉนด5,000 เอ้ยบตบก
เออ สปก 5,000
5,000มึงไปซื้อที่เลี้ยงวัวตัวละแสน
สปกบ้านข่อยให้ละ120,000 บักนี่ซื้อให้ละ5,000
เออ อันของไอ้ชื่ออะไรไร่ละ120,000กันอยู่น้ำซับนะ
เออ
เออ
8ไร่อะ
เออ
เออ
8ไร่หรือ9ไร่ 9ไร่เกือบ10ไร่ละ
เออ ไอ
1,200,000
ที่ถามอ่ะ2 ปีแล้ว2 ปีที่แล้ว2-3 ปีที่แล้วนะ 120,000อ่ะ
หลายปีแล้วเออ
โอ้ค่าเงินมันขึ้นมานั่นหรือเปล่าเดี๋ยว
อ่ะปีนี้ก็
เอาเฮ้ยมันบ่แม่นว่าสิดีแต่อยู่ชัยภูมินะ
บ่ 150,000 160,000 บ่เออ
เฮ้ยค่าเงินทุกมื้อนี้ไปฮอดพุ่นเลยบ่
ปัดตัว กูยอมมึง มันบ่แม่นว่าสิมีราคาแต่จะแม่นอยู่กันอยู่ชัยภูมิมันทีมันโฉนด
เออ แม่น
เออ
เออเสื้อโฉนดแพงแต่อยู่นี่มันพูดแล้ว
บ่โฉนดเขาให้ละ60,000นึง
อยู่ไหน
นี่ปั่นชัยภูมิ
โอ้ขายแมงถิ่มรถมาซื้ออยู่พี่ดีกว่า
เหรอ
อืม
อยู่พี่ก็ใกล้การ ขนส่งสะดวก
ที่ทุกมื้อนี้ค่าเงินมันคือขึ้นแพงจังเนาะ
เออ
โอ้
ท้องท้องอยู่ในคอนั่นก็คือว่าปากสั่น
คือแพง
เมื่อก่อนสมัยพ่อสมัยแม่คือให้ละพันเนี่ย
โอ้จะไปเว้ารุ่นบุญ
<laughs> คือให้ละพันเอง
อย่าถางเอาแปะตายใครละพัน
ฮะ
เหยียบนอหยาค้าพ้องกัน ก็จะได้ บ่ได้ดอก
ก็แม่นแต่สมัย30 ปีแล้วไอ้ตากับยายเล่าให้ฟังเนาะให้ละพันเอง
ให้ เออข่อยก็คิดว่าข่อยสิซื้อได้ให้ละพัน
เออ
ข่อยก็ได้ถามเอา
บ่ได้แล้วซุมื้อไร่ละแสนก็มีที่ถนนอะไรละแสนแล้วไปเบิ่งนี่แถวทราบบ่มีแล้วพร้อมไร่ละแสนละเป็นล้าน
อืม อืม สั่งมาถามเอาเนาะ
ฟังคุณนะฟังบ้านไม้ถาวรนะ
อืม
ท่านฟังทั้งน้ำซับฟังทั้งพี่
หาเบิ่งให้นะหาเบิ่งให้นะครับ
อืม
ก็บ่ขายดิ มีอยู่เลาะคุกบุนะ
เออก็ไปซื้อที่ล็อกคูที่ละที่ดีเฮ้ย
โอ
ที่เยสุดานน่ะที่
้
ไปถามมาแล้วไอ้ตรงไอ้เนี้ย
มันดี เออ
อะไร
สองงาน
อะไร
ล้านกว่า
น่ะเห็นว่า
น่ะ มองคู่กันนะ
<laughs> ไอ้คางคุกกันน่ะ
โอ
ห่วย
เออ
้
ดินมันดีเด้
ไปถามมาแล้ว เออ
โอ้ยบ่ปานใดดอกดินทางนี้
ดินบ่ดีบ่เอาข่อยยำข่อยเห็นนะ
เออมันก็บ่พอปานใดดอกมันลุกลังหลายมั้งจะฟังทางเนี่ยฟังทางบ้านทางนี้
ซุ่มปันยัง
ตามที่ไปตัดใหม่นะ
ติดคุกเลยแต่อยู่ตรง
เอาข่อยสิเอา150ให้นี่มีบ่
กูมีปัญญาหาให้ดอกหาเอาเอง
เอาอีหลีเด้อข่อยสิเฮ็ดฟาร์มงัวไอ้เขามีคนมาติดต่ออยู่เสียไอ้คาในหนา150ให้
นี่ดอก
อู้กระจอกเถอะวะ
หลายปานนั้นเว้ยที่ผายกูบอกให้ไปซื้อ10 ไร่ 300,000 บ่เอาอยู่
อันนี้สิซื้อ150ให้บ่ได้เอา10ให้ข่อยบ่แม่นเกษม
โอ้
เกษมมันซื้อให้ละ5,000ข่อยซื้อให้ละ200,000 300,000พุ่นเด้
กูเลยยอมเศรษฐี โอ้ย ตายแล้ว บ่จำเป็นต้องไปหาโฉนดดอกคันเจ้าของเฮ็ดอันนี้อยู่อะ
อืม
อีหลี มึงไปปลูกหญ้าไว้มันหลายๆเถอะเดี๋ยวงัวมาเลี้ยงแค่นั้นน่ะเพราะมันอยู่ใกล้น้ำพร้อม อันนี้ครับมัน ที่ว่าไปซื้ออยู่นี่แถวนี้มีบ่หรือไปเลี้ยงอยู่บ้านหมดว่า
อยากได้แบบ ที่เป็นโคกของไอ้เขาเรียกว่าอะไรโมเดลหนองนาเรียบร้อยอ่ะมีไหม
อ๋อ
ที่มัน
สิ
สับเสร็จเข้าไปปุ๊บต่อได้เลยอ่ะ
ต่อเลย
เออมีไหม
ไอ้เหี้ยแต่เงินซุ่มที่เขาขายเขาสิหาเงินไปส่งธกสอยู่
<laughs> ฮะเอาแบบมี โครงการโคกหนองนาเรียบร้อยเลยไปปุ๊บเออเรา
อ่า ไปถึงต่อทุนเลย
จะไปปุ๊บเราก็เข้าอยู่ได้เลย
แต่ว่าให้จังหวัด
<laughs> งง ถามที่บ้านแหละ
งบ
บ่ต้องถามหาเลยล่ะใบที่อิหยังอะสปกนั่นเลยน่ะ
งบ5,000
กันสิไปกันสิเอาก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ของงบ5,000แต่ว่าเป็นของหนองหน้าโมเดลเรียบร้อย
ได้โคกหนองนาไม่มีใครง้อนเงินติดการพนงพนันมาเลยเหรอ
บ่มีดอกมีแต่ก็ติดหนี้ธกส
<laughs>
เอาบ่ล่ะ
รู้จักคนหลายเนาะเพื่อเขาติดการพนันเขาร่อนเงินร่อน
บ่พ่อเฮาก็บ่เคยเข้าไปกันวงการพนัน บ่มัก
วงการมาแล้วมาเขาเลย
เพื่อเขาอยากจะขายที่ด้วย
เขาวงการหยัง
คาราโอเกะอย่างเดียว
<laughs>
หลังป้อม เข้าหลังป้อมอย่างเดียว
นั่นแหละเบิ้งอันนี้คันมีก็ติดต่อมาเลย
โฉนด
เออ
มันหาบ่มีดอกมีก็สู้ราคาเขาบ่ได้ดอก
ให้ละจักบาทนะ
ให้ละล้านกว่า
บอเราสื่อให้ละ
5,000เนาะสปกโฉนดไร่ละ
5,000
ซื้อที่ไร่ละ 5,000 ขายงัวโตละแสนโอ้กูละงืด เกษมบัณฑิต
สั่งว่าบอกเป็นตนายเถอะเนาะ
ไอ้เหี้ยที่ตะแก้วเอาพร้อมนะที่เอา ไปขายหุ่นมาซื้อพี่ได้หลายกว่านะ เออ อีหลี
เหรอ
อยู่พุ่นมีแต่ดินทรายเนาะ
อืม
เหรอ อยู่เนี่ยดินนังดินแฮะ
บ่เด้ดินดำอยู่เด้
<laughs>
ดินดำอยู่เด้
โอมาอื่นกูสิไปโอน โฉนดจักหน่อยเนี่ยนะ
โอ้ยโอ้โฉนดใหญ่อีก
บอว่าอย่าสิไปโอนคือกันแล้วว่าเบาแล้วก็ได้ ญาติมามีทีให้ลูกให้หลานเว้ย
บ่ได้ถางป่าอยู่
อืม
ไปเอาโพนออกมาแล้วบ่
ซื้ออะไรมาให้กินเนาะ
เอ้ยแต่มัน หนานะเว้ย
ใจเย็นนะกำลังโทร ใจเย็น
แต่มันก็หนาเอานะ
อืม
บอกเพื่อน300,000ว่ามันบ่อยู่ไกลบ้านเอา
ติดถนนไหม
ติดดิ
มีเบอร์ไหมเบอร์
ไปทำสัญญาเคสเมื่อวานนี้ก่อน
ถ่ายรูปมาเลย
อ่ะแล้วไม่กินเหรอลูกชิ้น ขี้งกเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะเลี้ยงพี่ทีอ่ะ
ได้เลยบอกเลย
ไม่เคยเลี้ยงพี่เลย
บอกเลยบอกเลย สั่งเลยสั่งเลย
นี่ในหน้าที่ดินสระแก้ว
อ่า
ใครเอาอะไรก็ติดต่อได้
โอ้บักภาค
ในหน้าที่ดิน
ติดต่อได้เลย
มีงบ 5,000งบ1,000 2,000มีงบ10,000ได้ปั๊บ
คุยกันไป คุยกันได้หมด ทุกราคา
ในนา
อืม
เออนอกจากเขาจะส่งรถแล้วแล้วเขาจะเป็นนายหน้าขายที่ด้วย
ครับ นายหน้าขายที่
เอา
ว้าวไปทั่วที่ทั่วแดนอีก
เอาเบอร์ หัวหน้าเบอร์
อะไรมาเดี๋ยวจะหาลูกค้าให้ลูกค้าเขาจะหาที่อะไร
บ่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 
อะไรเจ้าอะไร
บ่ให้หรอก
ลูกพอขายอินดี้
เออเฟซทักเฟซมาเฟซเราจะไปดูจริงๆ10ไร่ที่บอกนะ
บ่ให้หรอก เออ
ส่งมา
อยู่ให้นานะ
อ่า
เดี๋ยวถามแม่มื้อแลงเดี๋ยวไปถามเพิ่นให้
ถนนดำเนาะ ตามติดถนนดำ เปิดร้านขายของ
เอา10 นาที
โอเค
โอ้มึงมาอัดไว้นะ
<laughs>